สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง คนที่เงียบหายไป เขาตัดจบตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Crown Monet Impressionist Art Tarot และ Mystical Wisdom Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด เลขที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของคุณหรือเขา อายุของเขา บ้านเลขที่ทะเบียนรถ หากข้อมูลตรงเป็นไปได้ว่าจะตรงกับคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู และธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบหก หกสิบเอ็ด สิบเจ็ด และเจ็ดสิบเอ็ด วันที่เกี่ยวข้อง วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for you คนที่เงียบหายไปเขาตัดจบตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง King of Pentacles สถานการณ์ของใครคนนี้ ตอนนี้เขาพยายามทำตัวเองให้ยุ่งยุ่ง ยุ่งกับงานอย่างมาก โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักใหญ่ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาคิดถึงมานึกถึงเรื่องราวระหว่างคุณ คนคนนี้เป็นคนทำงานเก่ง หาเงินเก่ง มีเงินมีทองร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วตอนนี้เขาเองเนี่ย มีเป้าหมายใหม่ อยากซื้อบ้าน อยากซื้อรถ หรือเพิ่งลงทุนเงินในธุรกิจงานใหม่ เขาเนี่ยอยากทำงานให้ยุ่งมากๆ กลางคืนจะได้นอนหลับง่ายๆ จะได้ไม่ต้องกระวนกระวายหัวใจ คิดถึงนึกถึงคุณ Eight of Swords แต่ถึงแม้เขาจะทำชีวิตให้ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องการเงินการงานมากแค่ไหน เขาก็หยุดไม่ได้นะที่จะคิดถึงคุณ เขาทุกข์เขาเครียดมากๆกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ในชีวิตที่เงียบเหงา ในชีวิตที่ไม่มีคุณ ในวันที่ห่างเหินห่างไกล เงียบหายนิ่งเงียบกันไป เขาไม่เคยมีความสุขใจได้เลยสักวัน The Tower พลังงานของคุณกับใครคนหนึ่งที่ทะเลาะกัน มีปัญหากันขัดแย้งกัน บางคนทะเลาะกันรุนแรงมากด้วยคำพูด มีคำพูดที่ประชดประชันเสียดแทงจิตใจ หรือเขาใช้คำพูดที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดหัวใจแสนสาหัส หรือบางกรณี ทะเลาะกันด้วยความเงียบ ถามไม่ตอบ ไลน์ไม่อ่าน หรืออ่านไม่ตอบ จนคุณน่ะรู้สึกเจ็บปวด ไม่อยากรอคอยอีกต่อไป ก็กลายเป็นว่าทะเลาะกันในความเงียบ ต่างคนต่างเงียบ เหตุการณ์ครั้งนี้คุณเจ็บปวดมากนะ และคุณไม่ได้เจ็บปวดเพียงฝ่ายเดียวนะ เขาเองก็รู้สึกเจ็บปวด เขาเองก็เสียใจมากเช่นกัน The Hierophant คุณกับเขาอะเป็นคู่กัน ดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลยังต้องขีดเขียนเรื่องราวนี้ให้ดำเนินต่อไป คนที่นิ่งเงียบหายไปเนี่ย เขายังตัดจบตัดใจจากคุณไม่ได้หรอก เป็นแค่การหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ ถอยไปตั้งหลัก หรือต่างฝ่ายต่างถอยไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อให้ได้ทบทวนความรู้สึกนึกคิด ทบทวนหัวใจ นะว่ายังรักกันอยู่หรือไม่ พลังงานของเขาหรือคุณหรือทั้งคู่นะ ไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอพร หรือเขาอาจจะบนบานศาลกล่าวเลยก็ได้ มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอย่างชัดเจน ไปขอให้คุณใจอ่อน ขอให้คุณคิดถึง ขอให้คุณทักหา ขอให้คุณกลับมา เขารอคอยคุณอย่างทรมานทุกวี่วัน ใครคนนี้นะใจเขาเนี่ย ไม่เคยเลยที่จะ move on จากคุณได้สำเร็จ Two of Pentacles คุณกับเขายิ่งนิ่งยิ่งห่างกันไปเท่าไหร่ เขายิ่งคิดถึงคุณ คิดเรื่องการวนเวียนกลับมาอยู่เสมอ อยากทักหา บางคนเนี่ยจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วก็ลบทิ้ง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าไปส่องดูคุณ บางคนก็อยากจะมือลั่นกดหัวใจให้คุณซะหน่อยสิจะได้รู้ว่ายังสนใจยังใส่ใจ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีอีโก้มากฟอร์มจัด เขาไม่ทำหรอก ก็ได้แต่ทุกข์เครียด คิดถึงคุณอย่างทรมานจิตใจในพื้นที่ของตัวเองเงียบๆคนเดียว Ace of Pentacles เขากำลังคิดและวางแผน อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์ หรืออยากกลับมาแก้ไข กลับมาอธิบาย ปรับความเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นต่อกันในอดีต ไม่มีทางเลยที่เขาจะตัดจบตัดใจจากคุณได้ คนที่เงียบหายไปกำลังทุกข์ทรมานและทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่าง วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะกลับมาแก้ไขเหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาให้ดีขึ้น ตัวของเขาเนี่ยรู้ชัดเจนเลยวันนี้ว่าคุณเป็นคนที่มีค่ายิ่ง การที่เขาได้รู้จักพบเจอคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนที่โชคดีมากที่สุดในโลกนี้แล้วอ่ะ คุณเป็นคนดีนะ คุณทำให้เขารู้สึกสมบูรณ์เติมเต็มในจิตใจ ได้รับความรักที่บริสุทธิ์ใจอย่างที่เขาไม่เคยพบเจอมาก่อน หรือบางคนเนี่ยมีประเด็นกับคุณเรื่องมือที่สาม เขาไปวนเวียนคบคนนั้นคนนี้สุดท้ายจนได้คำตอบอะว่าไม่มีใครที่จะรักเขาด้วยความจริงจังจริงใจได้มากเท่าคุณ เขาเห็นคุณมีค่ามากนะ เปรียบเหมือนดอกบัวเนี่ย ความดีหรือคนดีที่เขาจะไม่มีวันปล่อยให้หลุดมือ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณ Queen of Swords สถานการณ์ตอนนี้ที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป ตัวเขาเองก็ยุ่งงาน ทำงานหนักๆเข้าไว้ จะได้เลิกฟุ้งซ่านเรื่องคุณ ส่วนตัวคุณ คุณก็เปลี่ยนเป้าหมาย จากที่เคยชะเง้อคอรอคอยเขา สนใจใส่ใจแต่เรื่องของเขา คุณลดพลังงานลงมาก คุณกลับมาย้ายโฟกัสทุกอย่างมาที่ตัวเอง สนใจใส่ใจหรือมีเป้าหมายใหม่ๆในเรื่องการเงินการงานของตัวเอง บางคนก็กลับมาพัฒนาตัวเองในเรื่องรูปร่างหน้าตาภายนอก ลดน้ำหนัก ขัดผิว ทำผม ทำเล็บ คุณกลายเป็นคนที่สวยสง่างาม และในขณะเวลาที่นิ่งเงียบกันไปนี่แหละ คุณก็มีตัวเลือกใหม่ๆนะ มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณ สิ่งนี้ยิ่งทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ย คุณก็มีตัวเลือกอื่นมากมาย หรือใครๆคนอื่นก็ให้ความสนใจใส่ใจคุณ ในขณะเวลานี้ที่คุณนิ่งเงียบอย่างที่คุณไม่เคยเป็น คุณไม่เคยนิ่งเงียบนานๆแบบนี้มาก่อน เขากลัว เขากลัวว่าคุณจะใจแข็งและตัดขาดเขาได้จริงๆ เขาเนี่ยนะไม่อยากจะจบ ไม่อยากจะจาก ไม่อยากจะตัดใจอะไรทั้งนั้นจากคุณ ยังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้เสมอ Queen of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมาก คุณเป็นคนจิตใจดี เอาใจใส่เขาตลอดเวลาที่ผ่านมา มีแต่ความรู้สึกที่หวังดีกับเขาอย่างแท้จริง หรือบางคนเนี่ยคุณหยิบยื่นมิตรไมตรีให้เขาในทุกเรื่องทุกสิ่ง ทั้งคำพูดที่ดี กำลังใจที่ดี หรือบางคนช่วยเหลือ support เขาในเรื่องการเงิน หรือช่วยเขาทำงาน ในวันที่ชีวิตเขาขาดคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าอยู่ไม่ไหว อยู่ไม่ได้ ทุกข์ใจเหลือเกิน ชีวิตเนี่ยอยู่ยากมากๆในวันที่ไม่มีคุณ ชีวิตขาดกำลังใจ ขาดคนที่คอยช่วยเหลือ support ในหลายสิ่งหลายอย่าง คุณนะเป็นคนที่มีอิทธิพลและสำคัญกับชีวิตเขามาก เขารู้คำตอบแล้วในวันนี้ The Emperor ใครคนนี้มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมาก อีโก้จัดเหลือเกิน ในความนิ่งเงียบที่เขาหายไปเนี่ยนะ บางคนอาจต้องรอนานมาก หลายเดือนหรือหลายปี เพราะกว่าคนนี้จะยอมลดอีโก้ จะยอมรับหรือทบทวนเหตุการณ์และมองเห็นข้อเสียของตัวเอง พิจารณาปรับปรุงและแก้ไขและกลับมา แม่หมอเนี่ยทำนายดวงเนี่ยพูดไม่กี่นาที แต่ชีวิตจริงดวงชะตาเนี่ยบางคนเนี่ยหลายเดือนหรือหลายปีเลยทีเดียวนะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เหตุการณ์นี้คุณกับเขายังไม่จบยังไม่ตัดใจจากกันแน่นอน ใครคนนี้มีพลังงานคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ตอนนี้เขาคิดอยากจะมาดูแลคุณนะ อยากเป็นผู้นำ อยากเป็นสามีคุณ เป็นภรรยาคุณ ดูแลคุณให้สุขสบายทั้งกายใจ เขามีหน้าที่การงานที่ดี บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการขนาดใหญ่ มีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก ในเวลาเนี้ยเขามีพร้อมทุกอย่างในชีวิต ยกเว้นความรักที่ดี ยกเว้นคุณ Page of Swords เขาคิดถึงคุณหนักมาก การเงียบหายไปของเขาเนี่ย หัวใจเขาเนี่ย กระสับกระส่ายร้อนรุ่มกลุ้มใจไม่มีความสุขเลย เขาขาดคุณไม่ได้ เขาไม่อาจที่จะนิ่งเงียบแล้วก็จากคุณไปตลอดกาล เขาทำไม่ได้ ทุกข์เกินไป โชคชะตาจะบีบคั้นเขาให้ตัดสินใจแล้วก็กลับมา เมื่อใครคนนี้ตัดสินใจแล้วกลับมา เขาจะกลับมาด้วยความกล้าหาญหรือกล้าบ้าบิ่น นะ เขาจะลุย เขาจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่าความรู้สึกที่เจ็บปวด ความรู้สึกที่เหมือนจะสูญเสียคุณไป สิ่งนี้น่ากลัวกว่าทุกสิ่ง น่ากลัวแล้วก็ยากกว่าที่จะอยู่โดยที่ไม่มีคุณ การลดอีโก้ของตัวเขาเองง่ายกว่า ง่ายกว่าการที่เขาจะต้องอดทนอยู่ลำพัง ด้วยความเจ็บปวดทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณ Page of Pentacles เขาจะมามอบความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จะมามอบความสบายใจ หรือจะมาตอบทุกคำถามที่คุณเคยถามแล้วเขาไม่เคยตอบ ไม่เคยบอก คุณจะมีความสุขสบายกายใจอย่างมากเมื่อเขากลับมา รวมถึงเขาจะให้ของที่มีมูลค่า แก้วแหวนเงินทอง เพชรนิลจินดา นะ หรือว่าซื้อบ้าน ซื้อรถ ให้เงินก้อนโตกับคุณก็เป็นได้ เพราะใครคนนี้เขาเห็นค่าของคุณนะ เขาอยากที่จะทำให้คุณสุขสบาย คุณมีค่ามากกว่าเงินมากมายที่เขาหามาได้ เขาจึงพร้อมที่จะจ่าย พร้อมที่จะเปย์เพื่อความสุขสบายของคุณ Five of Wands ตอนนี้เขาเริ่มทนไม่ไหวแล้ว สมองกับหัวใจตีกันหนักมาก แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ทบทวนในวันที่มีปัญหากัน เขาเสียใจ เขาเจ็บปวด เขารู้สึกว่า โอ้โห วันนั้นเนี่ย ไม่รู้ผีอะไรเข้าสิงเขานะ ทำไมก็ถึงพูดจาร้าย ปากแซบปากร้าย ปากแรงขนาดนั้นน่ะ แล้วหัวใจคุณจะเป็นยังไงหนอ สมควรแล้วแหละที่คุณนิ่งเงียบไปเนี่ย นะ สมควรแล้วที่คุณจะต้องไม่สนใจใส่ใจเขาอ่ะ เมื่อเขาทบทวนทุกอย่างที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาก็ยอมรับนะ และเขาก็เข้าใจคุณดีว่าคุณเจ็บปวดแค่ไหน ว่าคุณรู้สึกอย่างไร กับปัญหาและความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นระหว่างกัน The Fool เหตุการณ์วันนี้ต่างคนต่างอยู่กันมาสักระยะ บางคนเนี่ยนานและระยะใหญ่ๆเลย ไม่ได้รับรู้ข่าวคราว ไม่ได้คอยคุย คอยบอก คอยทักหากันอีกแล้ว เมื่อก่อนตื่นมาก็สวัสดี Good morning ตอนนี้ไม่รู้เลย ตื่นกี่โมง ไปทำงานไหม เที่ยงทานอะไร เลิกงานถึงบ้านกี่โมง คุณไม่ได้คุยไม่ได้รับรู้ข่าวคราวในชีวิตของกันและกันเลย ในขณะเวลาที่เหมือนตัดขาดจากกันแล้วนะ เหมือนจบแล้วจริงๆ ในวันนี้แหละที่เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก อีกไม่นานเขาจะทนไม่ไหว เขาจะต้องทำทุกอย่างให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ทุกข์ทรมานใจนี้ นะอยากจะมีอิสรภาพ อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจ อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ให้ตรงกับความต้องการในหัวใจ King of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมาก หัวใจเขาทั้งดวงมีเพียงคุณ มีพลังงานความเป็นคู่ คุณกับเขาเป็นคู่แท้กันนะ ไพ่ราชินีถ้วยกับไพ่ราชาถ้วยขึ้นมาคู่กัน คุณกับเขายังมีความคิดถึง ยังมีพันธนาการผูกพันนะ บางคู่เชื่อมต่อทางจิตวิญญาณได้ ยิ่งบางคืนที่เขาคิดถึงคุณก่อนนอน คิดถึงหนักมากอย่างทรมานจิตใจ บางคืนคุณก็นอนร้องไห้ รู้สึกคิดถึงเขามากเช่นกัน พลังงานความเป็นคู่นี้นะยังไม่สิ้นสุด ยังไม่สามารถจะตัดจบตัดใจจากกันได้ Page of Cups เขาส่องคุณหนักมากเลยคนเนี้ย ถ้าคุณโพสต์อะไรในสื่อโซเชียลนะ ไม่เกิน ห้า นาที เขาเห็นเขารู้แล้ว หรือถ้าคุณมีสื่อโซเชียลเล่นหลายแอปพลิเคชัน เขารู้หมด เขาดูทุกสิ่งทุกอย่าง กี่แอปก็จะตามไปดู แล้วพอเขาดูเนี่ย เขายิ่งเสพติดคุณนะ ยิ่งหลงไหล ยิ่งคิดถึง ยิ่งเสน่หา เขาอยากกลับมาให้ความรักที่ดีกับคุณ อยากมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความสัมพันธ์ ที่เขาเนี่ยเคยไม่ชัดเจน หรือบางคนเนี่ยใจร้ายกับคุณมากๆ นะ ให้คุณให้ความสำคัญหรือทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว เขาอยากกลับมามอบทุกอย่าง คืนให้คุณอย่างยุติธรรม Eight of Pentacles เขาจะทำทุกอย่างให้มั่นคง ความรักความสัมพันธ์นี้นะ คุณจะมีความสุขแล้วนะ เมื่อเขากลับมาติดต่อสื่อสาร คนที่เงียบหายไป อีกไม่นานจะกลับมา เขาไม่สามารถเลยที่จะตัดจบตัดใจจากคุณได้จริงๆ ไม่มีทาง ไม่มีวัน เขาไม่สามารถที่จะกอดเก็บความทุกข์ทรมาน แต่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่มีใครทั้งนั้นน่ะ ที่จะฝืนโชคชะตา ฟ้าลิขิตที่กำหนดมาแล้ว นะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน การแยกจากเป็นบททดสอบของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ใครคนนี้ปล่อยวางลดอีโก้ ปล่อยวางข้อเสียบางอย่าง นะ เพื่อให้เกิดความสมดุล เพื่อให้กลับมาให้ความรักที่สมบูรณ์เท่าเทียมกับคุณ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจังมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้น ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คลิปเป็น timeless คุณฟังวันไหนให้นับจากวันนั้น อย่างเร็วภายในหนึ่งเดือน อย่างช้าไม่เกินหนึ่งปี คนที่เงียบหายไป นะ คนที่ตัดจบตัดใจไม่ได้จะกลับมาติดต่อสื่อสารกลับมาในชีวิตคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Face your fears เผชิญกับความกลัวของคุณ ไม่ต้องกลัวเหตุการณ์ใดก็ตามที่เคยเกิดขึ้นในอดีต หากเขาเคยทำร้ายคุณเสียใจเจ็บปวด จากวันนี้ไปคุณไม่ต้องกลัว จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับคุณเสมอ ต่อไปจากนี้ คุณน่ะนะจะต้องได้รับแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปไม่สูญเปล่า หรืออีกความหมายหมายถึงตัวเขาค่ะ เขากลัวมาก เขาไม่กล้า ที่จะกลับมาเพราะความผิดเขาเนี่ย โอ้ รุนแรงร้ายกาจ เขารู้สึกว่าการที่กลับมาเนี่ยต้องรวบรวมความกล้าอย่างมาก แล้วก็จะต้องยอมรับให้ได้ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เขากลัวคุณจะปฏิเสธเขาอะ เขาก็เลยต้องใช้เวลาเพื่อจะรวบรวมความกล้าหรือทำใจนะ เพื่อจะยอมรับคำตอบจากคุณ Knowledge ความรู้ ขณะเวลาที่ห่างไกลกันเงียบหายไปเนี่ย เขาไม่ได้นิ่งเงียบตามสถานการณ์นะ ในความนิ่งเนี่ยเขาสอดส่องคุณหนักมาก และไม่ใช่การสอดส่องเพื่ออยากรู้อยากเห็นเพียงอย่างเดียว แต่เขาสอดส่องเพื่อเรียนรู้ อยากรู้จักคุณมากขึ้น ในวันที่เขาไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรน่ะ เขาแทบไม่ได้รู้จักอะไรคุณเบื้องลึกเลย ตอนนี้เขารู้แล้วนะว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร ชอบไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าชอบโพสต์เพลงอะไร ชอบพูดถึงเรื่องอะไร เขารู้หมดเลย เขารู้ใจคุณมาก โดยที่คุณไม่ต้องไปบอกไปเล่าอีกแล้ว Resilience ความยืดหยุ่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็อยากจะให้คุณยืดหยุ่นนะ อย่าไปบอกกับตัวเองอย่างนี้เลยว่า ฉันจะให้เวลา สามเดือน ถ้าสามเดือนไม่ทักมา จบสิ้นกันที ฉันจะบล็อก แล้วก็จะไปคบคนอื่นแล้ว ห้ามทำอย่างนั้น นะ โปรดเชื่อมั่นในความรู้สึกและจิตวิญญาณของตัวเอง นึกถึงความรู้สึกในหัวใจเป็นเกณฑ์ เพราะความรักไม่ใช่กระดาษ เอากรรไกรมาตัดยังไงก็ไม่ขาดอยู่ดีอะนะ ถ้ายังเป็นคู่กัน ถ้ายังมีเยื่อใยต่อกัน นะ ฉะนั้นคุณควรจะยืดหยุ่น ให้โอกาสให้เวลาเขา แต่ที่สำคัญน่ะ ในช่วงขณะที่นิ่งเงียบกันไป ก็เป็นการให้โอกาส ให้เวลากับตัวของคุณเองด้วย ที่จะกลับมาพัฒนาตัวเอง สนใจใส่ใจตัวเอง และรักตัวเองให้มากขึ้น Archangel Gabriel นางฟ้ากาเบรียล เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาไปร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา หรือเจาะจงไปเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องความรัก พระตรีมูรติ พระแม่ลักษมี อ่า เขาอาจจะไปขอพร องค์ท่านเหล่านั้น หรือหมายถึงคุณก็ได้นะ ขอเจาะเน้นเรื่องความรักไปเลย นะ เขาเนี่ยไปอธิษฐานเลย ขอให้คุณใจอ่อน ขอให้มีโอกาสอีกครั้งเถิด กลับมาคราวนี้จะไปแต่งงานกับคุณ จะไปมีลูกมีเต้ากับคุณ จะมาผูกมัดคุณไม่ให้คุณไปไหนอีกเลย อ่า ไปขอท่านแบบนั้น นะ จะซื่อตรงซื่อสัตย์ จะไม่ทำให้คุณเสียใจ ใครคนนี้มีการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อให้คุณคิดถึงเขา หรือยังไม่ให้คุณเปลี่ยนแปลงหัวใจไปจากเขา ใครคนนี้ก็ทุกข์ทรมานจิตใจหาทางออกไม่ได้ จึงต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Illusion ภาพลวงตา ความนิ่งเงียบที่คุณเห็นเหมือนเขาไม่สะทกสะท้านไม่เป็นอะไร หรือว่าเห็นเขาเดินทางไปประชุมนะดูชีวิตดีดี หน้าที่การงานดูมั่นคง เดี๋ยวก็ไปกินเลี้ยงกับคนนั้นคนนี้ ไปกับเพื่อนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ดูมีความสุข ไม่จริงเลย ภาพลวงตาทั้งนั้น ในหัวใจเขาเนี่ยแตกแหลกสลาย คิดถึงคุณอย่างทุกข์ทรมานจิตใจ ชีวิตเขาเนี่ยนะคิดถึงคุณทุกลมหายใจเข้าออก สิ่งที่คุณเห็นเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะเขาไม่อยากที่จะให้คุณเห็นความอ่อนแอภายในหัวใจของเขา Gratitude การขอบคุณ เขาอยากขอบคุณคุณในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณเคยทำให้เขา เขาเพิ่งรู้วันนี้เพิ่งซาบซึ้ง เพิ่งตาสว่างในวันที่ไม่มีคุณนี่แหละ ว่าทุกการกระทำคำพูดที่คุณทำให้ มาจากความรักที่เต็มใจและจริงใจ เขาขอบคุณมากๆ อีกความหมายของไพ่ใบนี้คือความกตัญญู เขานี่แหละจะกลับมาตอบแทน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยให้เขา และจะตอบแทนอย่างมากที่สุดด้วยนะเนี่ยมีกตัญญูหมายถึงจะซื่อสัตย์ซื่อตรง จะไม่ทำอะไรให้คุณเสียใจเจ็บปวดอีกต่อไป Dreams ความฝัน ความหมายแรก ใครคนนี้เขายังฝันถึงคุณอยู่ทุกคืนเลย หรือฝันถึงว่าคุณเนี่ยมาหาเขา มาดีกับเขาไปเที่ยวด้วยกัน เอ่อ ฝันแล้วมีความสุข ฝันแล้วยิ่งคิดถึงนะ เพราะว่าคุณกับเขาจิตวิญญาณเชื่อมต่อกันได้ เป็นไปได้ว่าวันที่เขาฝันถึงคุณ คุณก็ฝันถึงเขาเช่นกัน เรียกความหมายความฝันนี่หมายถึงแผนในอนาคต คิดฝันเอาไว้มากมายเกี่ยวกับคุณ อยากซื้อบ้านเรือนหอ นะ อยากแต่งงานสไตล์ไหน สถานที่แต่งงานริมทะเล โอ้ คิดฝันเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย และเขายังเชื่อเสมอในความฝัน ว่าเขาจะทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นจริง อ่าแม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ